แปดนาฬิกากับยี่สิบนาทีแล้วนะครับ
เป็นปะ เอ้ยไม่ใช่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  ไปอีกไปอีก
ตอนนี้ พวกเราสี่คนอยู่ที่เมืองเชียงใหม่
อืมผมก็ลืม
โน่นมอเตอร์ไซค์ออกมาซอยนู้น
ฝั่งตรงข้าม
ต้องถามเลยหายังไงว่าสมองไม่ค่อยดี
ก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะครับ
เรื่อยๆ
ที่
อ่ะ
น้องนุก ลูกสาวของ พ่อนึกนะครับมา ทำการ ศึกษา อยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะวันนี้คุณพ่อยอดกตัญญูเดินทางมาตั้งแต่
โอ้นู่นมั้งนู่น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 นั่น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 
สอง ทุ่มครึ่ง
นู่นแหละนู่นแหละนู่นแหละ
นะครับ
เขาออกมารอ
เพื่อ เอาจักรยาน มาให้คุณพ่อ
บาดไปแล้ว
อ่า
ไม่ใช่ฟุตบาทไอ้ไอ้เหล็กไอ้เหล็กที่เขานั่นขึ้นไป
มาให้คุณลูกนะมาให้คุณลูก นะครับเอาจักรยานมาให้คุณลูกนะตอนนี้ก็
เหล็กที่เขาเอาทำขึ้นฟุตบาท
ตั้งหน้าตั้งตา รอรอว่า
นู่นน่ะนู่นน่ะไหนจะซอยนู่นแหละ
ห้องพักของ ลูกสาวอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้คุณพ่อนานๆมาทีนะก็ยังหลงซอย
อีก
นะครับ
ให้เลยกันนี้ไป
ผมเข้าใจเลยในในความรู้สึกของผู้เป็นพ่อนะครับ
เอ๊ะหรือว่านี่วะนี่มั้ง เอ้าซ้ายหรือ
อ่ะ อ่ะ
เพราะหนุ่มซอยซอยนู้นจะเลยปั๊มแล้วนะ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ลองดูดิลองดูดิ
ซ้ายด้วยซ้ายด้วย
อืมอืม
วัดดวงวัดดวง
อ่าวัดดวงวัดดวงครับอ่าไม่ใช่วัดใจนะครับวัดดวง นะครับเราเข้าไปในซอยเพื่อไป
ไปเลย
ห้องพักของลูกสาว
ไปจะถอยออกมา
นะครับคุณพ่อยอกตัญญูวันนี้เดินทางมาค่ำ
สุดซอย
คืนเลย
สุดซอย
เพื่อ
ซอยตันใช่ไหม
นำเอาจักรยานมาให้ลูกสาว
ตันซอยตัน
อ่าตันจบเลยนะใช่
ปั่นไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัย
ใช่ป่าว
แม่โจ้
ใช่ที่ไปไม่มี
นะครับ
ไปเถอะ
ฮะ
ซอยเดียวเพราะอีกซอยก็
สุดซอย
เอาละครับ
พอดีปั๊มอ่ะ
มาทีเล็กก็มาทีกลางคืนกลางวันมา
เอ อเอาละครับอ่ะ
มากลางคืนไปกลางคืนเนี่ย
อ่ะก็เข้าใจได้ว่าไม่ใช่คนพื้นที่ก็คงจะมีหลงซอยกันบ้างนะครับเราหลงตั้งแต่ลำพูนแล้วล่ะครับ
ไม่รู้ไม่รู้
อิสิริ
อ่ะ
เข้าแล้ว
มันพาไปครับลำพูน
อ่า
ไม่รู้เข้าลำพูนไม่ได้
ไปเที่ยวเมือง
เอาละ
ยังไง
ลำพูนแล้ว
ครับเอาละครับอ่ะ ในพื้นที่เมืองเชียงใหม่นะครับนานๆเราได้มา ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเมืองเชียงใหม่ ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ
ใช่ป่ะ
เรียกว่า
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ
โอ้โหเป็นบุญตาที่ได้มาเยือน
แต่ซอย แต่ซอยตันใช่ไหม
นะครับ
คุณจาเนี่ย
ซอยตัน
บุญตาที่ได้มาเห็นด้วยนะครับอ่ะ
โอ้โห
ขอบคุณโชเฟอร์หลายๆนะครับซึ่งวันนี้เราก็ร่วมแปดร้อยกิโลเมตรที่เราเดินทางมาจาก โรงกลึงเขาเขียวบางผ้าศรีราชา นะครับแปดโมงกับ
มาแต่กลางคืน
ยี่สิบสามนาทีแล้วตอนนี้
น่าจะใช่แล้ววะ
ก็เพื่อที่จะ มา
แต่ซอยตัน
อันที่สองอันที่สองมันน่ะ
หาลูกสาว
นี่แหละนี่แหละ
มาเยี่ยมลูกสาวเอาจักรยานมาให้
นี่แหละนี่แหละ
โอเคจอใช่
ลูกสาว
ขวาขึ้นไปเลยขวาขึ้นไปเลย
ไว้
นะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
นะ
ขวาขึ้นไป
อ่า
อ่
เดี๋ยวฮับคอนโดนะ
คอนโด
า
เอาละครับเอาละครับเดอะฮับคอนโด
ขวาขึ้นไปเข้าไปในเลย
เดอะฮับคอนโด
ตัวไปในพุ่นแหละ
โอเคโอเคเอาคุณพ่อตื่นเต้นตอนนี้อ่ะคุณลูกก็ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ยังยังไม่เจอกันยังไม่เจอกัน
น่าจะใช่ใช่แล้ว
คุณพ่อยอดกตัญญูวันนี้ได้นำเอา
ใช่แล้วซอยตัน
ใช่แล้ว
จักรยานที่ลูกสาว request request
คุณลูกคุณลูกตื่นยัง
ครับพี่
มาให้แล้วนะครับอ่ะอีกสักครู่ก็คงจะเจอกัน
ทีนี้ เดี๋ยวแกะเชือกเดี๋ยวมันก็มา
ประมาณนี้ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน